เมื่อปัญหาสิ่งแวดล้อมกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะปัญหาด้านการจัดการขยะอินทรีย์ หรือขยะอาหาร Food Waste ซึ่งสถานการณ์ขยะมูลฝอยในประเทศไทย พบมากกว่า 60% ของขยะมาจากขยะอาหาร โดยคนไทย 1 คน สร้างขยะอาหารสูงถึง 254 กิโลกรัมต่อปี การหมักและการย่อยสลาย ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีความรุนแรงมากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 27-30 เท่า เป็นสาเหตุให้เกิดก๊าซเรือนกระจกทั่วโลก หนอนแมลงวันลายจึงเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ Food Loss และ Food Waste ที่นำมากำจัดขยะอินทรีย์ อีกทั้งยังสามารถต่อยอดนำมาเป็นอาหารสัตว์และสร้างรายได้ได้อีกด้วย ดร.กุลชาติ บุรณะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร กลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์ ได้แนะนำทางเลือกในการจัดการขยะอินทรีย์ โดยการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายให้กับเทศบาลเมืองสุรินทร์ อีกทั้งเรายังได้ศึกษาเรียนรู้จากคุณจิรพัฒน์ ปลูกโปร่ง เจ้าของสถานประกอบการสวนป่ารีสอร์ท ซึ่งเป็นผู้เลี้ยงหนอนแมลงวันลาย ตัวอย่างที่ยั่งยืน และสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดได้ เทศบาลเมืองสุรินทร์ได้มีความสนใจและติดตามเรื่องนี้ จึงได้มีการถ่ายทอดเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย โดยการนำขยะอินทรีย์มาเลี้ยง ปรากฏว่ามีปริมาณของขยะที่ลดลง วิธีการเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย สร้างโรงเรือนหรือโรงบิน ขึงด้วยมุ้ง หลังคาโปร่งแสง ล่อจับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากธรรมชาติ ด้วยน้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยว อมหวาน เช่น สับปะรด วางแผ่นไม้สำหรับให้แมลงวางไข่ แมลงวันลายที่อยู่ในโรงเรือนจะผสมพันธุ์กันตามธรรมชาติ เมื่อแมลงวันลายมีการเจริญเติบโตแบบสมบูรณ์ ประกอบด้วย 4 ระยะ ได้แก่ ระยะที่ 1 ระยะไข่ ระยะที่ 2 ระยะตัวอ่อน หรือเราเรียกว่าหนอน ระยะที่ 3 ระยะดักแด้ ระยะที่ 4 ระยะโตเต็มวัย โดยไข่ของหนอนแมลงวันลายจะฟักใน 5-7 วัน และจะเป็นตัวหนอนอายุ 10-12 วัน จะเหมาะที่จะนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุด หนอนแมลงวันลายตัวช่วยกำจัดขยะอินทรีย์ สามารถกำจัดขยะอินทรีย์ได้สูงถึง70% สามารถย่อยขยะอินทรีย์ได้ไวกว่าไส้เดือนประมาณ 5 เท่า และของเสียสามารถแปลงเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ให้พลังงานโปรตีนสูง ปัจจุบันหนอนแมลงวันลายกำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและพลังงานทดแทน นอกจากการลดค่าใช้จ่ายสำหรับอาหารสัตว์ ลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะอินทรีย์ ลดการเกิดภาวะโลกร้อน ลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากการกำจัดขยะอินทรีย์ไม่ถูกหลักสุขาภิบาล รวมถึงเป็นผู้ย่อยสลายตามธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพอีกด้วย